รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ ของวันที่ สาม เมษายนถึงวันที่ เก้า เมษายน
ค่ะ
นะในสัปดาห์นี้นะครับ เรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญ ห้า เหตุการณ์
อืมเยอะ
สำคัญ มากๆห้า
ค่ะ
เหตุการณ์เลยนะ เรียกว่าวันแรกคือวันที่ สาม เมษายน
ตรงกับวันที่เราจะต้องไปถวายพระไตรปิฎกนั่นเองนะคะ
เออเป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่
ค่ะ
ในวันนั้นก็คือพระจันทร์ทับพระเกศเนี่ยพระเกศก็คือเนี่ยเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องอะไรเนี่ยเห็นไหมแล้วเราได้ไปทำบุญมหาบุญในวันนี้โอ้โหอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
ค่ะ
แล้วพวกเราจะไปโบสถ์มหาอุดถึงสองแห่ง
ค่ะ
นี่แหละลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่ได้ไปร่วมงานนะหรือใครที่ไม่ได้ร่วมงานก็น้อมจิตไปเลยนะในวันที่สามนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญก็จันทร์ทับเกตแล้วอาจารย์ก็ได้ไปทำบุญนะครับพาลูกศิษย์ไปทำบุญถวายพระไตรปิฎกมีปลูกต้นโพสามต้น
ค่ะ
มีปล่อยปลาตอนนี้สามร้อยกิโลแล้วนะ
อืม
แล้วก็มีถวายพระพุทธรูปมีถวายสมเด็จองค์ปฐมนะถวายพระพุทธรูปหมู่บ้านศีลห้านี่นะถวายพระพุทธรูป
ค่ะ อันเนี้ย นอกจากถวายพุทธรูปแล้วก็ยังมีหนังสือธรรมะธนิมิตแล้วก็รูปภาพหลวงปู่เทพโลกอุดรด้วยนะคะ
อ่า แล้วไฮไลท์สำคัญนะคือจะมีพิธีอุทิศบุญส่งวิญญาณกันตรงนี้สำคัญตรงนี้
อันเนี้ยสำคัญมากๆมันมี
อ่าเดี๋ยวค่อยๆฟังกันไป
มีหลายท่านนะอาจารย์สงสัยว่าเอ๊ะ
เออ เออ
เราจะเชิญอย่างไร จะพูดจะใช้คำไหนดี
อ่า และในวันที่สามนี้นะ
อ่า
ใครเจ็บป่วยอยู่ใครเป็นโรคอะไรอยู่เดี๋ยวอุทิศบุญ
ค่ะ
นะอาจารย์จะใส่ไว้ในกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะไปทำตามก็แล้วกันใครที่ไม่ได้ไปส่วนใครที่ได้ไปนะใครเจ็บป่วยใครมีโรคร้ายอุทิศเสร็จปึ้งมีโอกาสหายเลยนะ
ค่ะ
อ้าวต่อไปวันเหตุการณ์ที่สองนะครับคือวันที่สี่เมษา พระพุธพระพุธก็คือเลขสี่
ค่ะ
นะจะเสิร์ชเสิร์ชก็คือเดินหน้าอย่างรวดเร็ว นะพระพุธเนี่ยนะ และในวันนั้นนะวันที่สี่เนี่ยก็มีความสำคัญอีกเลยเพราะพระจันทร์ทับมฤตยูพระจันทร์ทับราหูนะเนี่ยเรียงลำดับไปเลย
มฤตยูด้วยนะคะ
นะครับ อ่าทับมฤตยูทับราหูด้วยในวันนี้นะครับวันที่สี่ฉะนั้นเดี๋ยวดวงจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง และวันที่ห้านะเรียกว่าก็วันสำคัญอีก เป็นกระทิงวัน
เหมือนกระทิง
<laughs> เป็นกระทิงวันคำว่ากระทิงวันก็คือก็เรียกว่า
ค่ะ
ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าเป็นอังคารที่ห้าด้วย
ห้าห้าเหรออาจารย์
เป็นอังคารที่ห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้านะในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่ากระทิงวัน
ค่ะ กระทิงวัน
นะ แล้วเหมาะอะไร ปลุกปลุกเสกพุทธาภิเษกเออทำของขลังทำอะไรเขาเรียกว่าวันกระทิงวันเนี่ยในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่ามีความขลังมากนะมีความขลังมากนะใครที่จะทำพิธีอะไรก็ทำเองแต่อันนี้วันที่ห้าอาจารย์ไม่ได้ทำนะ
อย่างเดียวเลยใช่ไหม ค่ะ อืม ค่ะ
เหตุการณ์ที่สี่นะครับคือวันที่เจ็ดเมษายนนะเจ็ดเมษายนคือดาวพระอังคารย้ายราศี นะดาวพระอังคารนะย้ายราศีนะ ดาวพระอังคารนี่ก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษและพิจิก เนี่ยที่เตรียมโดนถีบกันทั้งคู่เลยพระราหูถีบนะสัปดาห์ที่ผ่านมานะที่อาจารย์บอกพระราหูถีบมีโอ้โหพิจิกนี่โดนถีบกันตึมนะ
ที่จริงนี่ถีบก่อนสามวันด้วยซ้ำนะ
พฤษภก็ พฤษภก็โดนถีบกันตึม
ค่ะ
เห็นไหมนะแล้วรอบนี้นะรอบสัปดาห์นี้ เมษ นะเมษ นะกระตุนระวังให้ดี
โดนใช่ไหมอาจารย์
<laughs> เมษกระตุนไง
ไม่รอดใช่ไหมรอบนี้
<laughs> เมษกระตุนไงเพราะว่าเมษเนี่ยพระราหูไปกุมลัคนาตุลคือพระราหูไปเล็งลัคนานะใครโดนถีบก็เดี๋ยวรู้นะ
ค่ะ อืม
เอาต่อไปเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเหตุการณ์ที่ห้าที่สำคัญมากๆเลย วันที่แปดเมษายนดาวพระพฤหัสนะครับประธานศุภเคราะห์ย้ายราศี นะในรอบสิบสองปีเลยนะอันนี้เป็นย้ายใหญ่เลยแล้วเป็นประธานศุภเคราะห์พอมีการย้ายราศีแล้วเนี่ยนะครับจะ
อืม
ดีมากต่อดวงชะตาหลายหลายดวงชะตาโดยเฉพาะ มีนและกัน นะ
เพราะอะไรอะคะอาจารย์ทำไมถึงเป็นมีน
มีนก็คือดาวพระพฤหัสย้ายเข้ากลุ่มลัคนามีนเป็นเกษตราธิบดี
อืม
กันก็คือดาวพฤหัสเล็งลัคนา นี่แหละเด็ดมาก นะกันและมีนนะฉะนั้นกันและมีนที่กำลังเหนื่อยยากกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตนะชาวกันชาวมีนเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของชีวิต
ค่ะ
นะมีอะไรใหม่ๆมีเส้นทางใหม่บางคนเส้นทางเดิมแต่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีการสวดพุทธคุณกัน ในวันที่แปดใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะ ไลน์ at Open Down หรือติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับจะมีการจุดเทียนสวดพุทธคุณกันนะครับ
ค่ะ
อ้าว ห้าลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด A บวกในสัปดาห์นี้ มีห้าลัคนานะ
เกรด A บวกนะอาจารย์
A บวกเลยหนึ่งเมถุน นี่เมถุนนะ
ค่ะ
สองกัน อ่าคราวนี้กันติดโผเขาบ้างแล้ว
ติดผมงวดที่แล้วหลุด
เออหลุดไปหลายโผแล้ว
นะคะ ค่ะ
หลุดไปหลายรอบแล้วรอบนี้นะ พอดาวพฤหัสย้ายดาวพระราหูย้ายแล้วนะโอ้โหชาวกันนี่ ชีวิตก้าวเด้งนี่
ก้าวเด้งเลยนะไม่ต้องกระไม่ต้องไป
เออ <laughs> ก้าวเด้งเลย <laughs> อ้าวไม่ก้าวหน้าธรรมดา
เอาล่ะก้าวเด้งค่ะ
ก้าวแล้วเด้งด้วยนี่ชีวิตก้าวเด้งนะ เอ้า ลัคนาที่สามนะครับ
ค่ะ
ธนูโอ้โหพี่หน่อยก็ติดโผแล้วเนี่ย
จะนอนติดด้วยนะ
เออติดโผแล้ว
ค่ะ
ลัคนาที่สี่มีนนะ ลัคนาที่ห้ามังกรโอ้โหครบถ้วนนะที่จะเป็นคน
พิจิกหลุดนะคะรอบนี้
ดวงดีเกดี เออพิจิกพิจิกเขาต้องไปทำงานใหญ่ นะเออจะเครียดหน่อยกดดัน
อ่า
ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลังตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปีจองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ้าวมาดูว่าแต่ละลัคนานะครับจะมี ลักษณะยังไงกันบ้างเอาหนึ่งนะครับกรกฎ
ค่ะ
กรกฎเนี่ยนะ ชีพจรลงเท้าสัปดาห์นี้
เดินอย่างเดียว
เดินทางเยอะ
โอ้โห
เออมีงานใหม่ๆเข้ามาเยอะมีการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตมีความลุ้นขณะที่เปลี่ยนเส้นทางนี้ลุ้นไปด้วย
คืองานนี่
นะ
เดินทางอย่างเดียวไหม หรือว่า
เดินทางชีพจรลงเท้า
ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วก็ได้งานด้วยหรือ
เออก็ไปเที่ยวด้วยได้งานด้วยมีความลุ้นมีความคาดหวังผสมความสุข
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่เป็นอย่างนี้ อ่าชาวกรกฎนะจะเป็นอย่างนี้อ้าว
ค่ะ
ลัคนาต่อมานะครับลัคนาเมษเมษเนี่ยนะ ราหูเข้า นะเข้าตั้งแต่วันที่สามสิบมาแล้ว
ค่ะ
นะเมษราหูเข้านะสัปดาห์นี้เขาเรียกคนราหูเข้าเนี่ย จะมีโชคมีลาภ
อืมถือว่าดีนะคะอาจารย์
โอ้โห มีความสำเร็จ
ค่ะ
นะสมปรารถนา บางคนนี่นะต้องไปปิดทองหลังพระ นะมีงานเข้าแล้วก็ไปทำทำแต่คนอื่นได้หน้า
ค่ะ
นะบางคนเขาเรียกว่า ปลุกผีโปรเจกต์ขึ้นมาใช้
อืม
<laughs> อะไรที่มันจะทิ้งไปแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ดีแล้วมันหมดหวังไปแล้วอยู่ดีมันมีพลังขึ้นมาใหม่เอออันนี้ชาวเมษจะเป็นอย่างนี้นะบางอย่างที่ปล่อยวางไปแล้วหรือบางคนมีหนี้จะสูญอยู่แล้วนะคิดว่าเออยกให้มันไปแล้วอยู่ดีมันอาจจะโทรมาจะขอใช้หนี้ขอผ่อนอะไรอย่างนี้นะเขาเรียกว่าปลุกผีปลุกผีโปรเจกต์
อื มถือว่าดีค่ะ ค่ะ
โอเคไหมเออเรื่องอะไรที่มันวางไปแล้ววางใจไปแล้วก็ นะดีขึ้นนะ ต่อไปนะครับพิจิก อันนี้เขาเรียกราหูออก พิจิกราหูออกออกตั้งแต่วันที่สามสิบ
ถีบไป อาทิตย์ที่แล้ว
ถีบเรียบร้อยแล้วนะ
รอบนี้ออกแล้วนะคะ
บางคนหัวทิ่มไปแล้วนะชาวพิจิกหลายคนหัวทิ่มไปหลายคนนะที่เรารู้จักก็มีตั้งแต่น้องต้าพี่คมสันพี่มนนี่หัวทิ่มกันทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะเออแล้วราหูถีบอีกคนเนี่ยพี่พี่สุภกิจพฤกษบนะถีบหัวทิ่มรถยางแตกเจ็บแขนไปเลยเนี่ย <laughs> อ้าวแต่ที่พูดเกินอันนี้พิจิกพิจิกอ้าวพิจิกนะครับพอดาวพระพฤหัสย้ายด้วยหลังจากนี้นะชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปเส้นทางใหม่บางคนมีโอกาสได้ทำงานใหญ่มีโอกาสได้ทำอะไรที่ท้าทายความสามารถมีโอกาสได้วางแผนเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่งงานเปลี่ยนเวลของชีวิต
ค่ะ ค่ะ ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมแน่นอนเพียงแต่ว่าในสัปดาห์นี้ยังไม่ได้ติดโผเพราะว่าวุ่นหน่อย
อืม
เหนื่อยหน่อย
ก็มันเปลี่ยนแปลงต้องมีการเปลี่ยนหลายอย่างนะ
นะ อ่า อ่าต่อไปนะครับเมถุนเมถุนอันดับหนึ่งเลยของสัปดาห์นี้
เป็นไงอาจารย์ดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ
โชคดีรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นี่ในสัปดาห์นี้เลยนะ
อืม นี่ไงคุณภัทริดาเมถุนนะ
เมถุน ใครเมถุน
ภัทริดาที่ถูกรางวัลไปวันนี้เดี๋ยวสดๆร้อนๆเลย
โอ้โห อ้าวรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
ค่ะ
ได้ราบมีโอกาสได้โชคใหญ่โชคก้อนโตมีโอกาสในงานมีความเจริญก้าวหน้ามีความสุข
อื
โอ้โหนี่ชุดใหญ่เลย
มมีหน้าเขาได้เลยนะคะ
ชุดใหญ่เลยนะชุดใหญ่
ชุดใหญ่เลยนะ
นะอ่าต่อไปนะครับกันกันนี่เป็นอันดับสองนะ
ค่ะ
ต้องเดินทางแล้วจะดีนะชาวกันทั้งหลายเตรียมตัวเดินทางเลย
ห้ามอยู่นิ่งนะคะ
ตั้งแต่วันที่สามนี่เราก็เดินทางกันแล้ว
ค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวเราเดินอีกนะสามสี่ห้าหกเดินทางให้หมดเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะขับรถทุกวันเลย <laughs> เอาเดินทางแล้วจะดี
ค่ะ
นะคืออยากจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จจากการเดินทาง
อืม
หรือใครอยากจะขายทรัพย์สมบัตินะจะมีโอกาสขายได้เช่นสมมุติว่าเราอยากจะขายบ้าน
อืม
เราจะต้องเดินตามไปตรวจไปเช็คไปดูซิใครแอบเอาป้ายออกเปล่าไปดูซิต้นไม้มันรกหรือเปล่าไปดูซิสีอะไรไปเคลียร์เนี่ยเดินทางไปและจะมีโอกาสได้โชคจากการเดินทางนะครับแล้วก็ใครจะขายทรัพย์สินใครเป็นเซลล์ใครเป็นหน้าก็ action เยอะๆนะจะมีโอกาสสำเร็จนะอ่ะต่อไปนะครับมีนนี่เป็นคนดวงดีอันดับที่สี่ด้วยมีนเนี่ยนะจะสมปรารถนานะงานดีโอกาสมาถึงแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะแต่ระมัดระวังการลงทุนอย่าเพิ่งรีบลงทุนมากนะชาวมีนนี่นะอย่าเพิ่งรีบลงทุนนะเพราะบางคนอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเนื่องจากว่าในสัปดาห์นี้ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินนะของชาวมีนจะเคลื่อนที่ไปตำแหน่งวินาศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฉะนั้นคำว่าวินาศเนี่ยมันก็อาจจะต้องเนี่ยมีรายจ่ายมีนู่นมีนี่นะเอออย่างเงี้ยอ่าต่อไปนะครับชาวธนูนะธนูนะ ถึงเวลาที่จะออกไปแตะขอบฟ้า เออร้องเพลงพี่ตูนเป็นไหม
อ่า <laughs> ตอนนี้ยังไม่แตะใช่ไหมอาจารย์
เออยังไม่แตะ
ช่วงกำลังเอื้อมเอื้อมมือละ
สัปดาห์นี้เราจะต้องออกไปแตะขอบฟ้าแล้ว
ค่ะ
นะเอออย่าไปแตะหม้อร้อนๆนะให้ไปแตะขอบฟ้านะครับพี่หน่อยต้มเทียนทุกวัน
ค่ะ
<laughs> เอ้าชาวธนูทั้งหลายนะครับถึงเวลาแล้วนะ ต้องใช้ความรู้ความสามารถการพูดการเจรจาประสบการณ์ทุกรูปแบบนะไปพบเจอผู้คนไปใช้โอกาสที่เข้ามาหาตัวเรานะจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารมีโอกาสได้พูดคุยและมีโชคมีลาภนะในสัปดาห์นี้นะถ้าท่าน
ค่ะ
action หน่อยออกไปแตะขอบฟ้า
อ๋อนี่ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ
เออออกไปแตะขอบฟ้านะ
อ่า ค่ะ
เออไปซื้อข้างนอก <laughs> อ่าอันนี้คือสปอนเซอร์รายการของเรานะครับตอนนี้รายการเรามีสปอนเซอร์ด้วย
ค่ะ
ยลพัฒน์บอดี้ครีมเป็นครีมมหาเสน่ห์เลยใช้แล้วนี่โอ้โหผิวเนียนนุ่มเป็นมอยเจอไรเซอร์ผิวเด้งเหมือนผิวเด็กนะใครที่สนใจอยากรับไปขายอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากขายออนไลน์ติดต่อกันมาได้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับเอ้าต่อไปนะครับ
ค่ะ
ชาวพฤษภราหูออกอันนี้ราหูออกแล้วนะคือพอราหูออกแล้วปั๊บเนี่ยนะครับเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในชีวิตในปีนี้นะ
ค่ะ
ปีนี้เชื่อว่าชาวพฤษภจะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงย้ายที่เปลี่ยนหน้าที่นะแน่นอนหรือบางคนอาจจะซุ่มทำอะไรอยู่เตรียมเป็นเจ้าของกิจการนะเตรียมจะลาออกเตรียมเปลี่ยนงานเตรียมย้ายที่นะกำลังดิวกำลังดูอะไรประมาณอย่างนี้นะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเวลของชีวิต
ค่ะ อื
นะตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเลยเพราะว่าพอดาวพระพฤหัสย้ายเข้าตำแหน่งพระราหูย้ายเข้าตำแหน่งแล้วนี่ก็มันจะเปลี่ยนแปลงและส่งผลนะต่อไปตุลตุลเนี่ยนะครับราหูเข้านะชาวตุลกับชาวเมษเนี่ยฟังให้ดีนะเออชาวตุลเนี่ยนะจะหนักกว่าเมษหน่อย
ม ขึ้นเข่าเลยนะ เพราะอะไรอะคะอาจารย์
เมษเนี่ยเมษที่ราหูเขาเข้าเนี่ยนะพระราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะมาทับตัวนี่ของเมษนะ
ค่ะ
ฉะนั้นมันจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงมีนู่นมีนี่นะที่ดีทีเดียวนะที่ดีทีเดียวนะส่วนตุลเนี่ยตุลเนี่ยพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะมาเป็นปัตตนินะก็มีโอกาสลงทุนเปลี่ยนแปลงแต่ดาวพระพฤหัสไปเป็นอริซะงั้น
ค่ะ
เนี่ยดาวพระพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสัญชาติไปเป็นอริฉะนั้นตุลเนี่ยน่าจะต้องมึนเยอะหน่อย
เครียดไหมเอ่ยตอนนี้
เมาเลยล่ะ
เมานะ
เออประมาณนั้นเลยนะใครที่เคยราหูเข้าแล้วมึนเมากับชีวิตนะชาวตุลระวังให้ดีแต่ชาวเมษเขาจะเน้นไปที่งานหนักนะเมษจะเน้นไปงานหนักนะแต่ชาวตุลจะเน้นไปที่ความมึนหน่อยนะเมาเลยล่ะนะใครที่กลัวก็ต้องตรวจดวงชะตานะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนะตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะถึงจะรู้
เราอยากจะให้มันหนักๆเบามันมึนก็มาจุดเทียนพิชัยกับเราได้นะคะแล้วก็เพราะอาจารย์วันที่แปดเนี่ยอาจารย์มีพิธีสำคัญด้วยนะคะ
วันที่แปดวันที่แปดวันที่แปดนะห้าโมงสิบเก้าถึง
ค่ะ
ถึงหกโมงสิบเก้านาทีอันนี้จะสวดพิเศษนะอ่าต่อไปนะครับมังกร มังกรเนี่ยนะโอ้โหโชคดีมากเลย จะมีโชคใหญ่ นะมีลาภก้อนโต
อือหือ
จะมีโอกาสซื้อทรัพย์สิน ซื้อของที่ปรารถนา นะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนเวลของชีวิตและจะมีคนยืมตังค์
อ้าวอันนี้ไม่ค่อยโอเคแล้ว
<laughs> รวยไงรวยแล้วเออ
อ๋อถ้า เจ๊เป็นเจ๊แล้วใช่ไหม
เออเป็นเจอ้าวสิงห์นะครับ มีความก้าวหน้าจากสิ่งที่รอคอยใครที่ทำอะไรอยู่รอคอยอะไรอยู่จะเกิดความสำเร็จสมปรารถนาชาวสิงห์นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสัปดาห์ที่แล้วที่อาจารย์บอกให้ย้ายโต๊ะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยใครทำตามนะสัปดาห์นี้มันจะเกิดการสื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงใครดีลงานกับต่างประเทศใครอยากไปต่างประเทศใครอยากจะลงทุนต่างประเทศย้ายที่อยู่ไปต่างประเทศจะมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ
อืม ค่ะ
มีโอกาสดีลงานต่างประเทศมีโอกาสส่งสินค้าไปต่างประเทศโดยเฉพาะใครที่ทำสินค้าเทคโนโลยีนะอะไรแปลกๆใหม่ๆอันนี้จะโดดเด่นมากหรือทำอะไรที่มันต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่นการก่อสร้างที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงพวกนี้จะดี
ถ้าสมมติอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลัคนาไม่ไม่ได้เปลี่ยนทำไงคะอาจารย์เปลี่ยนทันไหมตอนนี้
นะ ก็ต้องดูว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อ
<laughs> สัปดาห์นี้ก็ย้ายก็ดี
บางคนอ้าวลืมสัปดาห์ก็ยังทันอยู่เนาะ
เออทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่เพราะมันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็ทำตามดวงไง
ค่ะ อืมค่ะ
อ้าวลักษณะสุดท้ายครับกุมครับ เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความสุขนะกุมนี่โอ้โหโดดเด่นมากนะพระพฤหัสกุมลัคนาอยู่นะพระอังคารก็ทับตัวนะโดดเด่นทีเดียวพระราหูก็โดดเด่นคือเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะมี เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวในสัปดาห์นี้ชาวกลุ่มนะท่านได้เตรียมอะไรไว้ท่านสร้างเหตุอะไรไว้สัปดาห์นี้ท่านจะเก็บเกี่ยว นะเช่นสมมติ เคยต้มน้ำเอาไว้ ก็จะมีน้ำกิน
อืม
เคยปลูกผักเอาไว้ก็จะมีผักกินอย่างนี้เคยไปช่วยเหลือใครไว้ก็จะมีคนมาช่วยเหลือเราบ้างนี่เขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความสุขสัปดาห์แห่งการเก็บเกี่ยวใครได้สร้างเหตุอะไรไว้เหตุนั้นจะส่งผล
ค่ะ
นะในทิศทางที่ดีด้วยนะอ่ะวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะ อยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดนะครับหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับจะมีช่อง YouTube นะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ